ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังท่องไว้ท่องไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีบ้านไหนเป็นเหมือนกันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซื้อหวยแล้วมานั่งพูดอยู่คนเดียว ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะ
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ซื้อหวยหมดสี่ร้อย
ไม่เป็นไร
ซื้อหวยหมดสี่ร้อยแล้วก็มานั่งบ่น
ไม่เป็นไร
เฮ้ย เป็นบ้าหรือเปล่าที่รัก
เอา ก็แค่พูดไว้เฉยๆก็พูดคนเดียว
ซื้ออะไร
ซื้อ หลายตัวอยู่
ซื้อตัวอะไรเด็ดเด็ด
ซื้อเก้าสอง สี่สามสามสามสองสามสาม
โอ้ซื้อเยอะนะ
แม่โทรมาบอก ก็ไม่เป็นไร
หมดสี่ร้อย
ไม่คาดหวัง ซื้อไปงั้นงั้น
อืมแต่นั่งบ่นนะแต่นั่งบ่นนะ
ได้ก็ดี อ่ะก็ก็เสียดายเงิน <laughs> สี่ร้อย
เออเดี๋ยวดูดูบ่ายสาม
ซื้อกับข้าวได้ตั้งสี่วัน
เราจะไปซื้อทำไมแล้ว
ก็ไม่คาดหวังไง
เดี๋ยวเราดูเย็นนี้
ก็อยากดูเลย
ถ้าถูกก็ดีไปถ้าไม่ถูกเดี๋ยวให้คืน
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด ชอบชอบชอบ
โอเค
โอเค
เห็นนั่งบ่นอะสงสาร
เอาพูดแล้วนะ
<laughs> พูดแล้วโอเค
โอเค